สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับเปิดแค่สามวันเสาร์อาทิตย์จันทร์มีบริการส่งด่วน Ems นะครับแบบลงทะเบียนมีการรับประกันสินค้ามั่นใจได้ว่าสินค้าถึงมือปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นัดรับได้นะครับที่ เจ เจ มอลล์ เซ็นทรัลลาดพร้าวหรือละแวกใกล้เคียงนะครับสินค้าเกิน ห้าหมื่น บาทเพิ่มที่นัดได้นะครับที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ ก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครขอบพระคุณครับ แหวนทับทิมแอฟริกา ตัวเรือนปาหะ ประดับด้วยเพชรเกสรแปดเม็ด ศูนย์จุดเจ็ดสอง กะรัตเพชรเหลี่ยมแปดเม็ด ศูนย์จุดสองสี่ กะรัตเพชรรวมทั้งหมด ศูนย์จุดเก้าหก กะรัตน้ำหนักรวม สี่จุดเก้าเจ็ด กรัมไซส์แหวน ห้าสิบห้าจุดห้า ราคา สามหมื่นเจ็ดร้อย บาทครับ สวัสดีครับอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้อัพสินค้านะครับไม่ได้หายไปไหนนะครับเนื่องจากไปเที่ยวนะครับขอเข้าเรื่องเลยนะครับแหวนวงนี้นะครับเป็นทับทิมแอฟริกานะครับสวยมากนะครับเนื้อดีมากนะครับสีสวยมีเสน่ห์มากนะครับเม็ดนี้นะครับขอเรียนก่อนนะครับว่าเม็ดนี้นะครับเป็นงานทับทิมเผาใหม่นะครับเป็นแอฟริกาเผาใหม่นะครับเพชรโดยรอบนะครับขาวสะอาดดีมากนะครับเม็ดใหญ่มากนะครับสองเม็ดข้างนะครับเพชรเกสรเม็ดใหญ่นะครับน่าจะประมาณสิบสองตังบวกนะครับ ไซส์เพชรนะครับอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเล็กน้อยนะครับเนื่องจากเป็นงานมือสองนะครับวัดไซส์จากหน้าเพชรนะครับเพชรเกสรนะครับรวมทั้งหมดนะครับแปดเม็ดนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดสอง กะรัตนะครับสองเม็ดด้านข้างเม็ดใหญ่นะครับเฉลี่ยเม็ดละประมาณ แปดถึงเก้า ตังบวกๆนะครับประมาณนี้นะครับ ล้อมรอบด้วยเพชรเหลี่ยมอีกนะครับมีทั้งหมดแปดเม็ด ศูนย์จุดสองสี่ กะรัตนะครับเฉลี่ยเม็ดละสามตังนะครับเพชรรวม ศูนย์จุดเก้าหก กะรัตนะครับ ให้ดูด้านหลังนะครับถ้ามองไม่เห็นก้นพลอยชัดขออภัยด้วยนะครับ ก้นพลอยสวยนะครับพลอยไม่แตกนะครับ ตัวเรือนวงนี้นะครับเป็นปาหะนะครับ เป็นงานค่อนข้างเก่านะครับวงนี้นะครับสวยงามนะครับสามารถชุบใหม่ได้หมดนะครับพี่ๆไม่ชอบสีปาหะนะครับจะชุบสีไวท์โกหรือสีทองปกติยินดีทำให้หมดนะครับพี่ๆแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองสวมใส่นิ้วดูนะครับวงนี้เพชรสวยมากนะครับพลอยก็สวยไม่แพ้กันนะครับถึงแม้เป็นพลอยเผาใหม่นะครับแต่เป็นอีกวงนะครับที่ราคาดีมากนะครับ นี่นะครับเพชรขาวสะอาดเล่นไฟดีมากนะครับเจียไนได้สัดส่วนนะครับเขาเล่นไฟแน่นอนครับ พลอยสวยนะครับเม็ดสีสวยกำลังดีนะครับ ก้านแหวนไม่ใหญ่มากนะครับใส่สบายนิ้วนะครับไซส์แหวน ห้าสิบห้าจุดห้า นะครับสามารถเพิ่มลดไซส์แหวนได้ตามปกตินะครับ ให้เทียบขนาดหน้าแหวนนะครับ วงนี้จะเป็นอีกวงนะครับที่เพชรสวยมากนะครับพลอยสวยนะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ สามหมื่นเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ มาพร้อมใบรับประกันสินค้าเหมือนเดิมนะครับพร้อมเงื่อนไขต่างๆนะครับ พี่ๆใส่เบื่อแล้วอยากขายคืนอยากเปลี่ยนวงใหม่ได้หมดนะครับขอให้ตรงตามเงื่อนไขนะครับ พี่ๆที่อยู่กทมนะครับนัดรับมาชมได้ที่ เจ เจ มอ นะครับหรือเข้ามารับที่ร้านได้นะครับร้านอยู่แม่กลองนะครับ พี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสั่งออนไลน์ได้นะครับส่ง Ems นะครับแบบรับประกันสินค้านะครับมั่นใจได้ว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับสามารถมาจำสินค้าได้นะครับกรณีพี่ๆยังไม่พร้อมนะครับแต่สนใจอยากได้เขาจริงๆนะครับแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ เงื่อนไขระยะเวลานะครับยืดหยุ่นได้หมดนะครับช่วยได้ช่วยเต็มที่เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มลดไซส์แหวนได้ตามปกตินะครับกรณีลดไซส์แหวนเหลือเศษทองคืนพร้อมกับตัวแหวนนะครับ สำหรับเนื้องานปาหะนะครับจะใช้ทองคำขาวในการเพิ่มไซส์นะครับ พี่ๆใส่ไซส์ไหนแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับไซส์แหวน ห้าสิบห้าจุดห้า นะครับ เพชรสวยมากนะครับเล่นไฟนะครับเม็ดใหญ่คุ้มค่านะครับ เม็ดด้านข้างสองเม็ดเนี่ยเพชรนะครับเพชรใหญ่ๆแบบนี้นะครับเม็ดหนึ่งแพงมากนะครับวงนี้ไม่แพงเลยนะครับ ศูนย์จุดเก้าหก กะรัตนะครับน้ำหนักรวม สี่จุดเก้าเจ็ด กรัมนะครับเกือบห้ากรัมนะครับได้เพชรสวยๆนะครับขาวแบบนี้นะครับยังไงก็น้ำเก้าสิบหกขึ้นนะครับ หากพี่ๆคนไหนสนใจติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นด้านล่างเลยนะครับสามารถออกใบเซอร์สินค้าได้นะครับสุดท้ายนี้ขอบพระคุณที่รับชมคลิปวิดีโอครับขอบพระคุณครับ